สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนานันท์ยันอินนะคะ เป็นตัวแทนของชมรมวิชาชีพสาขาการจัดการ วันนี้เราก็จะมาสอนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เกี่ยวกับวิธีการปลูกต้นโกสนนั่นเอง จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะ เอาเศษอิฐหรือว่าเศษกระถางที่แตกเนี่ย อุดที่รูระบายน้ำตรงก้นกระถางซะก่อนนะ เพื่อนๆเห็นรูตรงก้นกระถางไหมเอ่ย นั่นแหละเราต้องทำการอุดก่อนนะคะ ดินที่เราจะใช้นะคะ ส่วนผสมของเจ้าดินเนี่ยก็จะมีแกลบเผา ป้องกันเชื้อรา แล้วก็มีขุยมะพร้าว เพื่ออมความชุ่มชื้น เราจะผสมกันในสัดส่วนที่เท่าๆกันเวลารดน้ำเนี่ย มันจะได้อมความชุ่มชื้นให้แก่ต้นไม้นะคะ พอเราผสมในสัดส่วนที่เท่าๆกันแล้วนะคะ เราก็เทดินลงในกระถางไปเลย ต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกต้นไม้ หากเจ้าต้นไม้มีรากมากเกินไป เราก็ควรตัดรากเก่าออกบ้าง เพื่อกระตุ้นให้เจ้าต้นไม้มีการสร้างระบบรากใหม่ ที่แข็งแรงแล้วก็แตกแขนงได้มากขึ้น เห็นไหมเอ่ย ที่เราตัดออกมา วางโคนของต้นไม้ลงแล้วปักลงกระถางไปเลย พอเราปักลงไปแล้ว เราก็ต้องกดดินตรงรอบๆโคนให้มันแน่นๆด้วยนะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยเพื่อให้ดินมันแน่น แล้วก็เป็นการไล่โพรงอากาศ และเพื่อให้ดินสัมผัสรากพืชได้กระชับขึ้นด้วยนะ ตอนเราเติมดินเรากดเบาๆนะ เราเติมจนเกือบเต็มกระถางให้ระดับดินอยู่ต่ำกว่าขอบกระถางพอประมาณนะคะ พยายามอย่าเติมดินจนเต็ม หรือว่าพูนกระถางจนเกินไปนะ เพราะว่าเวลาลดน้ำจะทำให้น้ำไหลออกนอกกระถาง แทนที่จะซึมลงกระถาง แต่ถ้าเราเติมดินน้อยเกินไป ก็จะทำให้ดินยุบตัว จนเกิดเป็นรากลอยนะคะ หรือทำให้บริเวณโคนต้นชื้นจนเกินไป เป็นสาเหตุให้เกิดโรคราได้ง่ายขึ้นด้วยนะ นี่นะคะ พอเราทำเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย เป็นยังไงล่ะ สวยใช่ไหม แล้วก็เราไปที่วิธีการดูแลการรักษากันเลย โกสนเป็นพืชที่ต้องการน้ำพอสมควร แต่ต้องไม่แฉะหรือมีน้ำขัง การให้น้ำจึงควรให้แต่พอดี ไม่มากหรือน้อยจนเกินไป จะรดน้ำวันเว้นวัน เพื่อเว้นระยะให้ดินมีโอกาสแห้งบ้าง หรือรดช่วงเย็นดีที่สุด เพราะอากาศเย็น ช่วงกลางคืนจะช่วยให้โกสนสดชื่น เกิดสีใบเพิ่มขึ้น เนื่องจากโกสนชอบความชื้นในอากาศค่อนข้างสูง แต่วัสดุปลูกต้องไม่ชื้นแฉะมากนะคะ โกสนชอบดินโปร่ง เวลารดน้ำจะผ่านลงที่ก้นกระถางไหลออกไปเลย แต่ไม่แฉะท่วมขัง เพราะถ้าเรารดแล้วไม่มีน้ำไหลออกกระถาง น้ำจะกักอยู่ช่วงล่างของกระถางมาก ก็จะทำให้รากของโกสนเนี่ยเน่าได้นะ การเจริญเติบโตก็จะหยุดชะงักเลย แต่ถ้าดินกลับมาแห้งแล้วต้นไม่เน่าตายไปซะก่อนเนี่ย รากก็จะกลับมาเดินได้ แต่ต้นอาจจะโทรมไปบ้าง ถามว่าโกสนชอบน้ำไหม มันก็ชอบ รดทุกวัน บางทีวันเว้นวันแล้วแต่สภาพอากาศ ถ้ารู้ว่ามันแฉะเกินไปเนี่ย เราต้องหยุดรดทันทีนะคะ เพื่อให้โกสนของเราอยู่กับเรานานๆนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอการปลูกต้นไม้ของเรา ง่ายมากๆเลยใช่ไหมเอ่ย ถ้าไปถูกใจคณะกรรมการท่านใด ก็อย่าลืมกดโหวตกดลงคะแนนให้กับพวกเราชมรมวิชาชีพสาขาการจัดการด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย